เมื่อนี้ลูกหลานหมอลำเสียงสะกิดใจ น้อมเสนอแจมสมัยนิทานแจมสมัยในทองเรือ ท้าวกำกาดำฉากแรกกล่าวมาที่พระเอก ลำสังวาสลำเพลิน มวนมวน ได้แล้วครับ
เออเฮ้อดนตรีดนตรี ดนตรีเศร้าซะก่อน
ไปได้ไหม
อันไอ้ข้อโชก
ครับผม
คอนว้อยหอดเวลาเก็บห่านหรอบ่
คำแค้นครับ คำแค้นพระเอกลำเพิ่นครับ
ปาดคำแค้น
ครับ
ปาดบัดไม่เห็นไกลๆขึ้นเป็นหนาจังสีละคำแค้น
ขอโทษครับแม่ผมไปเติมฟิลเลอร์มาครับมาครับ
ยายหาเมื่อนี้รับบทเป็นทำแค้นครับ
โอ้ยายหาระบบเป็นคำแค้น
ให้แย่หาดูนี่
เอา
ผมคำแค้นนันทภูมิครับบ้านโพตาครับ
ตัวจริงเสียงจริง
ตัวจริงเสียงจริงครับ
ขอโทษแม่อันอันผมขอโทษอะไรผมประกาศพี่บางอันอันนี้คำแค้นเสียงจริงครับแม่
แย่หาสมาสิ
อ๋อพ่อแม่นยายหาดอกว่าตี
นี่คำแค้นครับ
บอบอไม่เป็นยายหามังมังศีลครับศีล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 เนี่ย อ้าวฟาด
เอาลูกพวกเข้าลูกหลานเศร้าคณะหยาบคายบ่มีศีล ขอเสนอในท่านในท้องเรื่องท้าวสีทนมโนรา
สีทนมโนราติ
ตอนนี้สีทนเท้าเดินทางมากถึงกลางโลกกลางป่า เพื่อจะออกตามหานางมโนราซะแล้ว
เออเฮ้อดนตรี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 
ครับครับ
ดนตรี โอ้ยบักสีทน
ยังแม่
สูล่ำเรื่องไหนก็ว่านี่
สีท่ามโนล้นครับ
ไม่หยัง
โอสีทนมโนรา
โอ้ย